ที่อะไรละโวยกทัพมาแล้วก็มีสร้างรัฐอะไรมหาพล แข่งกันอะไรพวกนั้นนะคะ
คือมันมันมันไม่ใช่ขอมจ๋า
แต่ที่เราคำนวณได้ถ้าเจดีย์มหาพลคุณจะไม่วางกับออกพรรษาหรอกค่ะคุณไม่วางกับผีหรอก อันเนี้ยอันเนี้ยหนูเชื่อในจารึกหลวงปู่ว่าอันเนี้ยคืออธิกษัตริย์แน่ๆแต่จะเป็นผู้ใด
คนที่ฟันธงว่าเป็นสุรจันโกฏก็คือ
ไม่ทราบ
คนคนนี้ก็จะมีตาที่สามเหมือนกัน <laughs> สมเด็จกรมพระธบรมราชานุภาพ
อันอันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้นะคะแต่ว่าอรพินก็คือ confirm ว่ามีมาก่อนปีหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแน่ๆเพราะจารึกบอกมีมาก่อนแล้วพัง พังจากแผ่นดินไหวนะคะอ่า แต่ที่เราเห็นเนี่ยสร้างในปีหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดวันที่สี่เมษายน เราได้วันที่ออกมาด้วยนะคะ แล้วแบบเนี้ยมีที่โปโลนารุวะด้วยนะคะไปแก้ข่าวเขามาเพราะเขาบรรยายนักท่องเที่ยวว่าอันนี้นะเป็นสถูปที่เอาต้นแบบมาจากเขมร กัมพูชาที่บอกไม่ใช่นี่ลำพูนบ้านฉัน นะไปยืนเถียงกับกับ
นี่เขาเรียกทรงสเต็ปพีระมิดค่ะ
ไปไปเถียงเขาอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วแล้วแล้วที่ที่โปโลนารุวะก็วางทิศมุมทิศสิบแปดองศาเหมือนกับหริภุญชัยด้วยค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดโปโลนารุวะศักราชจะใหม่กว่านี้
สิบหก สิบหกเริ่มจากสิบหก
รุ่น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 เดียวกัน
รุ่นสิบหกค่ะเริ่มสมัยสิบหกมา เป็นหนึ่งห้ากว่า แต่หนูจำชื่อกษัตริย์ไม่ได้ชื่อท่านใกล้ๆกัน
เอ๊ะโปโลนั้นตอนนั้นเป็นมหายานแล้วใช่ไหม
พิชัยพาหุ
เป็น
เป็นรวมค่ะ
รวม
ท่านท่าน mix หมดเลยค่ะก็คือทะเลาะกันดีนักเดี๋ยวมหายานอภัยวงศ์เชตเอามารวมกันสามอยู่ด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อมองลักษณะแบบนี้ค่ะนักประวัติศาสตร์ศิลปะเขาจะตีความว่าสามองค์คือตรีกาย แต่ละชั้นนะคะ แต่ว่าท่านดรวิโรจน์อินทนนท์ที่สาขาปรัชญาเราเนี่ยมช ท่านมองว่านี่คือพระอรหันต์หกสิบรูปที่ตรัสรู้ธรรมใน พรรษาแรกแล้วก็พระพุทธเจ้าบอกว่าให้แต่ละคนน่ะ แยกกันไปแยกกันไปเพราะฉะนั้นก็เลยทำซุ้มจรนำให้อยู่แบบโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเป็นกุฏเป็นกุฏค่ะ
เราเราก็รับอันนี้นะ เพราะรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับวันออกพรรษาไง
ก็เลย ค่ะก็เลยเอ๊ะจะเถรวาทหรือมหายานแต่ก็ไม่เป็นไรก็ก็คือ
เออจริงๆแล้วจริงๆถ้าถ้านับแบบปัจจุบันคือมหายานแต่ถ้าในอดีต
เขาไม่ได้แบ่งแยก
เป็นจุดเริ่มต้นของมหายาน
เออเออเออ
ค่ะเขายังไม่แยกออกมาชัดเจนนะคะ แล้วก็แล้วก็พระพระที่อยู่ในซุ้มเนี่ยถ้าเราดูมือที่ที่ซ่อมอ่ะอันนั้นต่อไปเลยค่ะอาจารย์ เนี่ยค่ะท่านอาจารย์สุรพลบอกว่าเนื้อมันไม่อันเดียวกันเดิมเนี่ยเป็นมือออกมาทั้งสองอันก็คือปาง
ต้องยกมือสองข้าง แสดงธรรม
เสด็จจากสวรรค์ชั้นชั้นดาวดึงส์
ดาวดึงส์สุขาวดี
ค่ะตอนตอนนี้เป็นปางประธานอภัยไหมคะอาจารย์
ปาง เอาประทานอภัยหมดแล้ว
อ่านั่นแหละถ้าเสด็จสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็วางทิศกับดาวสวรรค์ยอดมหาจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ make sense ค่ะ ก็ถูกต้องค่ะ อันนี้อันนี้ก็อันนี้วัดจามเทวีเนาะนะคะ อันนี้ไหนแล้วคะเนี่ยอันนี้คือกูกุดนะคะ นี่คือภาพที่เห็นนะคะ ไปวัดได้จริงๆอย่างนี้นะคะ ใช้ theodolite ด้วยนะคะอ่าแต่ว่าวิหารอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะคะ วิหารซ่อมทีหลังเลยบิดไปนิดนึงหนูเอาแกนเจดีย์เป็นหลักนะคะอ่าแล้วก็บวก error เผื่อกรมศิลป์ไปซ่อมแล้วมันขยับนิดๆหน่อยๆนะคะอ่าเนี่ยเราจะเห็นว่าแกนทิศเนี่ยค่ะแกนทิศเนี่ยอันนี้วัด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 หลวงเราเนาะอันนี้ถ้าลากมาเนี่ยวัดพระรอดเนี่ยค่ะวัดจามเนี่ยมาเส้นเดียวกันเลยอันนี้วัดพระคงประตูลี้คือวัดโซนฝั่งฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นออกพรรษาหมดเลยไว้อัฐิหมดเลยนะคะแต่ว่าวัดพระคงวัดพระยืนดีไม่ดีวัดที่พระพระเจ้าสวาที่สิทธิสร้างก็อาจจะเป็นแบบเดียวกันค่ะน่ามันไม่ได้เหลือเนาะก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันคือดาวฝั่งนี้เป็นดาวนกยูงหมดเลยค่ะเป็นอนุราชอนุราธะฤกษ์หมดเลยแบบเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นน่าจะสร้างยุคเดียวกันมุมทิศเดียวกันเลยค่ะแล้วไม่ใช่แค่ตรงนี้นะมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเราชอบเซอร์ไพรส์นะคะอันนี้อันนี้ขยายมานะคะว่านี่วัดพระคงก็คือดาวอนุราธเห็นไหมร้อยแปดเหมือนกันเลยต่อให้ซ่อมศิลปะผ่านไปแต่ว่าใจยังคงเดิมนะคะมุมมุมเดิมฐานเดิมนะคะอ่าอันนี้เห็นไหมนี่วัดพระยืนอันเดียวเลยเดิมเลยต่อให้พระสุมนเถระมาตอนปีหนึ่งเก้าศูนย์ห้าก็ยังบูรณะเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ย้ายแกนนะคะย้ายแกนไม่ได้ท่านมีความรู้อยู่แล้วว่าถ้าย้ายแกนนี่ถึงกับขึดนะคะขึดเวลาเขาจะสร้างวัดใหม่เขาต้องฝังลูกนิมิตใหม่เลยต้องถอดอันเก่าออกก่อนถ้าคุณไม่ถอดออกก่อนคุณต้องวางเหมือนเดิม
อันนี้คือแกนที่ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุเลย
ใช่ค่ะนี่มีเลย
วิสาไวสาขะ
มีเลยค่ะนี่ต้องเป็นบรมสารีริกธาตุเท่านั้นไม่ไม่งั้นถ้าไม่ใช่อันนี้วางวิสาขะไม่ได้นะคะแล้วประตูลี้ประตูลี้ก็เหมือนกันนะคะประตูลี้